นิทานเรื่องปลายทางของสายรุ้ง ณ ป่าใหญ่เขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้องไพเราะและแสงแดดอุ่นๆยามเช้า มีเจ้ากระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อโกโร่อาศัยอยู่ โกโร่เป็นกระรอกที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่ว่าพบเจอสิ่งใดก็จะชอบตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ ทำไมฟ้าถึงเป็นสีฟ้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเกาหัวเบาๆ ทำไมดอกไม้บานแล้วถึงโรย เขาก้มมองดอกเดซี่เล็กๆ ที่กลีบร่วงหล่นอย่างสงสัย และบางครั้งก็ยืนครุ่นคิดว่า แล้วสายรุ้งที่โผล่ขึ้นบนฟ้า มันไปสิ้นสุดที่ไหนนะ วันหนึ่ง หลังฝนพรำเบาๆ แสงแดดก็ส่องลอดหมู่เมฆออกมา และทันใดนั้นเอง สายรุ้งเจ็ดสีก็ทอดโค้งงดงามกลางท้องฟ้า โกโร่ตาโตด้วยความตื่นเต้น เขากระโดดขึ้นลงแล้วร้องด้วยเสียงใส ว้าว สวยจังเลย วันนี้แหละ เราจะไปหาคำตอบให้ได้ว่า สายรุ้งสิ้นสุดที่ไหน จากนั้นก็รีบสะพายเป้ใบเล็กที่ใส่ถั่วและเมล็ดไม้โปรด ก่อนจะออกเดินทางด้วยหัวใจที่พองโต ระหว่างทางเขาเจอเพื่อนเก่า ลิลลี่ กระต่ายขาวแสนกล้าและมองโลกในแง่ดี ลิลลี่เห็นโกโร่วิ่งพรวดพราดก็ถามขึ้นว่า โอ้ โกโร่ จะไปไหนกันจ๊ะ ดูท่าทางตื่นเต้นเชียว โกโร่หอบเล็กน้อย แต่ยิ้มกว้างแล้วตอบว่า เรากำลังจะไปหาปลายทางของสายรุ้ง เราอยากรู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหนจริงๆ ลิลลี่หัวเราะคิกคักพลางเอียงหู ฮึม ฟังดูน่าสนุกนะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปด้วยได้ไหม การผจญภัยถ้ามีเพื่อนร่วมทางก็คงจะดีกว่านะ โกโร่ดีดหางอย่างดีใจ แน่นอนสิลิลลี่ ไปด้วยกันเลย ทั้งสองเดินต่อไปอย่างร่าเริง จนเจอกับโคลเวอร์ กวางน้อยผู้ใจดี เขากำลังเก็บใบไม้ริมลำธาร พอเงยหน้าขึ้นก็ถามว่า สวัสดีเพื่อนๆ จะไปไหนกันหรอ ลิลลี่รีบตอบพร้อมรอยยิ้มตาหยี โกโร่เขาอยากไปตามหาปลายทางของสายรุ้งน่ะสิ โกโร่พยักหน้าหงึกๆ ด้วยแววตามุ่งมั่น ใช่แล้ว เราอยากรู้ความจริงสักที ว่าสายรุ้งสิ้นสุดที่ไหน โคลเวอร์ยิ้มอ่อนโยน ก่อนถามว่า แล้วถ้าเจอจริงๆล่ะ จะทำยังไงต่อไป โกโร่คิดนิดนึง แล้วตอบทันทีด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าคำถามที่อยู่ในใจเรามาตลอด มีคำตอบ โคลเวอร์หัวเราะเบาๆแล้วพยักหน้า <laughs> น่าสนุกดี ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไปด้วย จะได้เห็นความจริงพร้อมๆกัน ทั้งสามเดินผ่านป่า ผ่านทุ่งหญ้า และลุยลำธารเย็นใส ระหว่างทาง โกโร่หันไปมองสายรุ้ง แล้วบ่นเบาๆว่า ทำไมทุกครั้งที่เราคิดว่าใกล้ถึง มันถึงดูเหมือนจะหนีไปอีกไกลละเนี่ย ลิลลี่หัวเราะพลางกระโดดดึงๆ ก็คงอยากให้เราประจนภัยกันนานๆไงล่ะ โคลเวอร์ส่ายหัวพลางยิ้มอ่อน บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ปลายทางหรอก แต่เราไปต่อกันก่อนเถอะ เมื่อเดินจนเหนื่อย พวกเขาก็นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆเสียงใสๆก็ดังมาจากกิ่งไม้สูง กำลังตามหาสายรุ้งกันอยู่สินะ ทั้งสามเงยหน้าขึ้น แล้วเห็นอีวี่ นกน้อยสีฟ้าที่บินว่องไว อีวี่กระพือปีกลงมาเกาะที่ไหล่ของโคลเวอร์ พร้อมพูดว่า ฉันมองจากข้างบนได้ไกล ฉันจะช่วยดูให้ว่าสายรุ้งสิ้นสุดที่ไหน โกร่อดีใจจนตบมือดังปุปุ เยี่ยมเลย แบบนี้เราต้องหาคำตอบได้แน่ๆ ไม่นาน ฝนโปรยปรายอีกครั้ง หยดน้ำเล็กๆ ตกกระทบใบไม้เป็นประกาย อีวี่ร้องเพลงเพราะคลอไป ทำให้ทุกคนมีกำลังใจ โกโร่เอ่ยถามเพื่อนๆ ด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็น ทำไมเวลาฝนตกแล้วแดดออกถึงเกิดสายรุ้งนะยะ โคลเวอร์ตอบอย่างสุขุม เพราะหยดน้ำเล็กๆ เหมือนกระจกที่หักเหแสงออกมาเป็นสีต่างๆ ลิลลี่เสริมต่อทันที แปลว่า ความงามนั้นเกิดจากสิ่งเล็กๆ มากมายมารวมกันสินะ โกโร่พยักหน้าแรงๆ จริงด้วย แบบนี้ก็น่าสนุกกว่าที่คิดอีกนะ เมื่อพวกเขาเดินต่อจนถึงเชิงเขาสูงใหญ่ ก็เห็นว่าสายรุ้งเหมือนทอดลงมาตรงหน้า โกโร่วิ่งไปข้างหน้าด้วยหัวใจเต้นแรง ใกล้แล้ว เราจะได้คำตอบแล้ว แต่เมื่อเข้าใกล้ สายรุ้งก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ โกโร่ชะงักแล้วพูดเสียงแผ่ว เอ๊ะ หายไปไหนละเนี่ย อีวี่บินวนรอบๆ ก่อนจะตอบด้วยเสียงนุ่มนวลว่า เพราะสายรุ้งไม่มีปลายทางจริงๆ มันเป็นเพียงภาพที่เกิดจากแสงและหยดน้ำตามมุมสายตาของเรา โกโร่ยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะออกมา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่างั้นก็แปลว่า ความจริงของสายรุ้งก็คือมันไม่มีวันถูกจับต้องได้นะสินะ โคลเวอร์พูดเสียงอ่อนโยน แม้เราไม่พบปลายทาง แต่สิ่งที่เราได้มาตลอดการเดินทาง มีค่ามากกว่าเยอะเลย ลิลลี่เสริมพลางยิ้มกว้าง ใช่แล้ว เราได้หัวเราะด้วยกัน เดินด้วยกัน และเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น อีวี่ก็ร้องเพลงแผ่วๆ เสียงใสดุจสายลมพัด ทริลลาลาลา โกโร่เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีทอง แล้วพูดด้วยความมั่นใจ บางที ปลายทางที่แท้จริงของสายรุ้ง ก็คือการเดินทางที่เรามีความสุขไปด้วยกันนี่แหละ และตั้งแต่นั้นมา เมื่อใดก็ตามที่ใครพูดถึงสายรุ้ง โกโร่ ลิลลี่ โคลเวอร์ และอีวี่ก็จะเล่าเรื่องการประจนภัยครั้งนั้นด้วยรอยยิ้มเสมอ เพราะพวกเขาต่างรู้แล้วว่า ความงดงามของธรรมชาติไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไป แต่อยู่ที่การเดินทางและหัวใจที่เปิดรับสิ่งรอบตัวต่างหาก